สวัสดีค่ะคุณวันศุกร์ทำนายเดือนมีนาคมหกเจ็ด ดิฉันอินดี้สไตล์พยากรณ์ มาทำนายคุณนะคะ ดิฉันแนะนำคัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งใช้วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากถ้าไม่มีเวลาตกฟาก ขอให้ทราบว่าคุณเกิดเวลาใด เราก็จะคำนวณได้ว่าคุณเกิดวันอะไร เกิดวันอะไรสำคัญมากเพราะว่าดวงจะเปลี่ยนเลยนะ เช่น คุณเกิดวันเสาร์แต่เป็นตีห้าของวันเสาร์คุณก็กลายเป็นคนวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเราสอบดวงกันได้นะคะ คัมภีร์มหาสัตตเลขเนี่ยมันช่วยในการดูพื้นดวง ดูว่าความเป็นไปในชีวิตคุณทั้งชีวิตแล้วก็วางแผนชีวิตและบอกด้วยว่าคุณควรจะเรียนเรียนอะไรทำงานอะไรที่จะเหมาะกับคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหม นั่นแหละคัมภีร์มหาสัตตเลขนะฮะและช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นพอดี ดิฉันก็อยากจะให้คุณ ดูคัมภีร์มหาสัตตเลขมากๆเลยและช่วงนี้โปรโมชั่นคือ ราคาถูกมากอะสำหรับการดูคัมภีร์มหาสัตตเลขนะ ต้องขอประทานโทษเสียงดิฉันที่แหบหายไปนะคะ เอ่อคุณวันศุกร์คะคุณ ตอนนี้คุณคิดเรื่องเงิน แล้วก็มีคนที่ บงการคุณเรื่องเงิน หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเป็นนายคุณก็ได้ที่เขาเป็นเจ้าเจ้าเงินคุณอ่ะ แล้วคุณก็ต้องการเงินมากๆด้วย เพราะมันเหมือนกับ เอ่อ คุณอาจจะอายุเยอะแล้วแล้วคุณหาเงินได้น้อย คุณก็เป็นห่วงในเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะมีผู้หญิงที่ บงการชีวิตคุณอยู่ คุณก็ต้องยอม แต่คุณก็ไม่สิ้นไหลไม่ตอบเพราะว่า คุณมี คนช่วย คุณมีคนช่วย นะ คุณไม่สิ้นไรไม่ตอกแน่นอน ให้ไปทำบุญมากๆหน่อยทำบุญเนี่ยทำบุญคืออะไรทำบุญก็คือการสวดมนต์ทำสมาธิ การทำทานก็คือ การเอาเงินจ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นช่วยสร้าง วัดสร้างวาอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าการทำทาน แต่ทานก็แบ่งออกเป็นหลายส่วน ก็ทำบุญทำทานนั่นแหละทำไปนะคะเยอะๆแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับการทำบุญทำทาน และก็หวังว่าการทำบุญทำทานในแต่ละครั้งจะส่งผลดีต่อคุณ ซึ่งมันส่งผลดีต่อคุณแน่นอน ดิฉันขอ พูดออกไปแบบนี้เพื่อให้เป็นการอวยพรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดิฉันด้วย เขียนอะไรในคอมเมนต์ ให้ดิฉันชื่นใจสักนิดนึง เพื่อให้ดิฉันมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อนะฮะ ทำคลิปต่อ เพราะว่าถ้าไม่มีกำลังใจเดนก็หมดแล้วทีนี้ ขี้เกียจทำคลิป ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ก็ไปดูค่าครูได้ใน ในเพจ โอ้ คุณกำลังคิดถึงใครคนหนึ่งหรือไม่ เออ คุณกำลังคิดถึงใครคนหนึ่งหรือเปล่า คือคล้ายๆว่าหัวใจของคุณเนี่ย มันเหมือนถูกกระชากไปอะ แบบกระทันหัน แล้วก็ คุณก็คิดถึงเขา ไม่ว่าจะถูกกระชากไปด้วยลักษณะใดก็ตาม อันนี้เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นล่ะ แต่เมื่อคุณแม่คนนี้ออกมาดิฉันชอบมาก ท่านจะเป็นคนใจดี ถ้าคุณแม่คนนี้ออกมาเนี่ย ท่านจะปกป้องคุ้มครองคุณ และทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นง่ายมาก คุณก็จะมีเงินมีทองไหลเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นจากที่ไหนก็ตาม คุณจะมีความมั่นคงในด้านการเงินในระดับเก้า แต่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อน หรือไม่ ดิฉันไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่า เอ่อ มันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ คุยวันศุกร์ดิฉันเปิดต่อเลยนะฮะ ยึดคุณแม่คนนี้ไว้ดูหน้าท่านนะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคุณแม่ เป็นคุณยาย หรือเป็นพระแม่ ให้นึกถึงท่าน และขอพรจากท่านนะคะ ให้ท่านคุ้มครอง เพราะดิฉันชอบท่านมากเลย ในใจ เห็น เห็น เห็นแล้วดิฉันรู้สึกดีใจชื่นใจขึ้นมา โอ้ ออกมาสองเลย มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงกระทันหันน่ะ หรือทำให้ตกใจ กระทันหัน อืม ดิฉันไม่ชอบ ดิฉันไม่ชอบไพ่ที่เปิดออกมา ดิฉันจะเปิดไพ่อื่นๆ ที่จะให้ความรู้สึกที่ดีๆต่อคุณ เพราะการเปิดไพ่ของดิฉันเนี่ย นั่นคือการเปิดไพ่ที่ดิฉันต้องการที่จะอวยพรคุณนะ ทุกคนเลย อืม คุณจะรู้สึกเซ็ง ไม่อยากจะ คุยกับใคร บอกบุญไม่รับอะว่างั้นเถอะ ใครมายุ่งอะไรก็ไม่สน ไม่รู้ เอ๊ะ อะไรจะทำให้คุณเป็นอย่างนั้นได้นะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะ เออ ไม่เอา ไม่เปิดอีกอะ ยึดคุณแม่นี้ไว้เป็น เป็นสรณะ และขอให้คุณมีความโชคดีมีชัย ขอให้ทำสิ่งใดสมสมประ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีแต่ความสุข มีแต่ความ รัก แล้วก็ มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ คืนวันศุกร์ อย่าลืมทักทายกันนะ